ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการติดตั้งแอป Cinema Fv ห้า Lite เพราะว่า แอปนี้ มันจะใช้งานกับรีโมทในการถ่ายภาพบลูทูธสำหรับมือถือด้วย และแอปนี้เนี่ย มันถ่ายวิดีโอชัด ชัดเจนมากครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรามากดตรงที่ Play Store นะครับ ผมจะกดไปที่ Play Store ปุ๊บ ตอนนี้เรากดมาที่ Play Store แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะพิมพ์คำว่า Cinema นะครับ พิมพ์ Cinema Cinema นะ Cinema C I N E N อ่าคือนะครับ Cinema Fv ห้า Lite เนี่ยซ้ายมือเนี่ย กดปุ๊บ เอ นะครับมันอยู่ที่ มันอยู่แอปที่สองเนี่ย ที่เห็นไหมด้านขวามือคำว่าติดตั้งเนี่ย ตัวหนังสือสีขาวแล้วก็จะมี อ่า อ่าพื้น สีฟ้าเนี่ยเห็นด้านขวามือเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ อ่ามันกำลังหมุนนะครับ ตอนนี้มันหมุนแล้วครับติดตั้งไวมากเลยครับเนี่ย เราก็กดเปิด กดเปิดปุ๊บ แน่ครับนี่ Welcome to Cinema Fv ห้า นะครับ อ่า Fv ห้า เราก็มากด ตรง close นี่ก่อน กด close อ่าเห็นไหม ครับมันว่าอนุญาตให้ Cinema ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหม อ่าเราก็กดเข้าว่า ขณะใช้แอปอ่ากดเข้าไปเลยปุ๊บ กดเข้าอีกครั้งหนึ่งอนุญาต แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง นี่ หลังจากนั้นเรามากดโอเคนะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายภาพ อะไรต่างๆเนี่ย เราจะถ่ายภาพอะไรต่างๆเนี่ย เราจะมาตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าตั้งค่าก็คือ เราจะสังเกตเห็นว่า ตรง ด้านซ้ายเนี่ย ตรงด้านซ้ายมันจะมีฟันเฟืองนะครับ ด้านซ้ายมันจะมีฟันเฟืองแล้วก็จะไปกดที่ฟันเฟืองเนี่ย อันเนี้ยฟันเฟืองเนี่ยกดฟันเฟืองกันปุ๊บ เนี่ยมันก็จะให้เราเลือกตั้งค่า ก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป อ่าเลื่อน เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนไปอีก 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 เพราะว่าเราจะจะไปกดที่ว่า volume นะครับ เราจะหา volume ก่อน เดี๋ยวผมจะหา volume ก่อนนะ volume มีไหนเอ่ย volume มีไหนเอ่ย volume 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 เออ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วตรงนี้เนี่ย volume key function volume key function เห็นไหม ผมก็จะกด volume key function ปุ๊บ นี่ volume key function ตัวแรกก็เป็น none ตัวที่สอง record start stop slash อ่า focus นะครับ ตัวที่ ตัวที่สาม อี วี บวก slash อี วี นะครับ ตัวที่สี่ ไอ เอส โอ บวก slash ไอ เอส โอ เราก็มากดตรงที่ว่า record start เนี่ย คือเริ่มบันทึกเนี่ยครับ กดเริ่มบันทึกปุ๊บนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะจะกดจะกดเริ่มบันทึกแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมากด อ่า กลับมาตรง อ่า กลับมาตรงไอ อาสามเหลี่ยมเนี่ยครับ ด้านขวามือบนเนี่ย อ่า ผมจะกดด้านสามเหลี่ยมนี่นะ กดด้านสามเหลี่ยมปุ๊บ นี่เห็นไหมเนี่ยครับ มันจะมาอยู่ในโหมด มันจะมาอยู่ในโหมดของ อ่า การ อ่า การถ่ายภาพนะครับ นี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็คือรีโมท การถ่ายภาพนะครับ มา มัน มันจะมาอยู่ใน ใน ใน ในโหมดรี เดี๋ยวผมก็จะใช้ ผมก็จะใช้ รีโมทเนี่ย กดนะครับ จะใช้รีโมทกด ผมจะทดสอบดูนะว่าจะใช้รีโมทกดนะครับ นั่นครับ เนี่ย เห็นไหมนี่ครับ นี่ อันนี้คือ อันนี้ อันนี้คือ คือรีโมทนะครับ นี่ รีโมท รีโมท รีโมทนะครับ ตรงนี้ข้างบนนี้เราจะใช้ถ่าย ถ่ายภาพ ด้านล่างนี้เราก็จะใช้ถ่ายวิดีโอนะครับ ที่ผมมาให้ดูเนี่ย เพราะมันติดตัวไอ้ที่ ขาตั้ง ขาตั้ง ขาตั้งกล้องการถ่ายภาพ ขาตั้งกล้องการถ่ายภาพ เพราะฉะนั้นเรามาเปิดตรงนี้นะครับ เปิดโต๊ะ เปิด เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ มันจะมี พอเปิดปุ๊บนี่ มันจะเป็นสีฟ้าออกนะครับ เปิดปุ๊บ สีฟ้าออก ปุ๊บ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันสีฟ้าออก อ่า อ่า เมื่อกี้นี่เห็นสีฟ้าออกไหมครับ อืม นั่นน่ะเออตอนนี้เนี่ยเอออ่า นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าผม ถ้าผมกดข้างบนเนี่ย ถ้าผมกดข้างบนเนี่ย อ่า มัน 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 อ่า อ่า มันจะถ่ายภาพเลยนะครับ ถ้าผมกดข้างบนเนี่ย มันจะถ่ายภาพเลยนะ กดด้านล่างเป็นการถ่ายวิดีโอ กดปุ๊บนะเนี่ยมันดังติ๊ดๆนะครับ นี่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 ครับ เนี่ยมันเริ่มถ่ายแล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มันเริ่มถ่ายแล้ว อ่า มันเริ่มถ่ายแล้วครับ เพราะว่าเรา เรากดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย มันทำงานเลยครับ อืม มันเริ่มถ่ายเลย เห็นไหมนี่ อ่า อืม เอเราสามารถถ่าย ถ่ายพัดลมถ่ายอะไรเนี่ยนะครับ นี่ นี่แหละ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับ การ ติดตั้ง ติดตั้งแอป Cinema Fv ห้า Lite นะครับ แล้วก็ ไอ สามารถที่ว่า จะใช้รีโมท ถ่าย ได้นะครับ เราจะทวนนิดหนึ่งนะ ก็คือว่าเราติดตั้งแอป Cinema Fv ห้า Lite แล้ว เราก็มากดการตั้งค่าที่เฟือง หลังจากนั้นเราก็มากด Volume Key Function นะ หลังจากนั้นเราก็มากดคำว่าไอ้ Record Start นะครับ Record Start Stop Slash แล้วก็ Focus นะครับแล้วมาคลิกตัวกลับย้อนศรก็สามารถถ่ายวิดีโอนะ แล้วเราก็ใช้ตัวรีโมทบังคับการถ่ายวิดีโอได้สำเร็จ นะ ถ้าหากว่า คลิปนี้มันมีประโยชน์ต่อท่าน ก็กด ติดตาม ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ